นายแพทย์สุวัฒน์ สุวรรณวานิช เกิดที่ประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ท่านเป็นบุตรชายคนเล็กของคุณแม่วานี และคุณพ่อไพรัตน์ สุวรรณวานิช มีพี่น้องทั้งหมด สี่คน ทางด้านการศึกษา คุณหมอสุวัฒน์จบการศึกษาสูงสุดที่ประเทศไทย คณะแพทยศาสตร์ รุ่น สิบห้า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า หลังจากนั้นท่านได้ทำหน้าที่แพทย์เพื่อใช้ทุนการศึกษาที่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งอยู่ห่างไกลจากตัวเมือง และเป็นถิ่นทุรกันดาร ไม่มียานพาหนะเข้าถึงได้ เป็นเวลาสองปี คุณหมอสุวัฒน์เดินทางมาประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกกับเพื่อนแพทย์จุฬาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อมาเป็นแพทย์ฝึกหัดที่โรงพยาบาลในเมืองยูเนียนทาวน์ รัฐเพนซิลเวเนีย คุณหมอสุวัฒน์ได้เข้าพิธีสมรสกับคุณปราณีพานิชภักดี เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ด้วยพิธีเรียบง่ายที่ยูเนียนทาวน์ วอชิงตันดีซี สหรัฐอเมริกา หลังจากที่ท่านทั้งสองได้ตัดสินใจย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่อเมริกา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมาประกอบอาชีพแพทย์และทำการศึกษาต่อทางด้านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางเวชศาสตร์ฟื้นฟู จาก Veteran Hospital Long Beach รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา คุณหมอสุวัฒน์และคุณปราณีได้ให้กำเนิดบุตรชายคนแรก ชื่อคุณชาญชาลีสุวรรณวานิช และบุตรีชื่อคุณรัตนาริต้าสุวรรณวานิช คุณชาลีได้สมรสกับคุณวลัยลักษณ์ นกบวรสุภกิจกุล และมีบุตรชายคนโตชื่อเจด เจไดสุวรรณวานิช และบุตรีชื่อรมัญญาเจยาสุวรรณวานิช คุณรัตนาริต้าสุวรรณวานิชได้สมรสกับคุณอภิสิทธิ์ ลิ้ม และมีบุตรีฝาแฝดชื่อสเตลล่าและลูซี่ ในระหว่างที่คุณหมอสุวัฒน์และภรรยาอาศัยอยู่ในประเทศอเมริกา ท่านทั้งสองมีการย้ายที่อยู่ระหว่างรัฐแคลิฟอร์เนียและแมริแลนด์ แต่สุดท้ายทั้งครอบครัวได้ตัดสินใจมาตั้งถิ่นฐานอยู่อย่างถาวรที่เมืองเวสต์มินสเตอร์ รัฐแคลิฟอร์เนีย ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จนถึงปัจจุบัน ด้านหน้าที่การงานของคุณหมอสุวัฒน์ในช่วงระหว่างที่อาศัยอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ท่านได้เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู ประจำโรงพยาบาลทหารผ่านศึก Veteran Hospital เป็นเวลา สาม ปี ภายหลังท่านได้ตัดสินใจลาออก เพื่อเปิดคลินิกของตนเองที่เมืองลองบีช รัฐแคลิฟอร์เนีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงปี สองพันสิบห้า รวมเป็นเวลากว่า สามสิบหก ปี ด้วยปณิธานที่คุณหมอตั้งใจที่จะอุทิศตนเพื่อช่วยดูแลรักษาผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่มีความขัดสนทางด้านการเงิน และไม่สามารถเข้าถึงระบบประกันสุขภาพแบบคนอเมริกันทั่วไป รวมถึงบางท่านขาดความเชี่ยวชาญในการสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ คนไข้ส่วนใหญ่ของคุณหมอสุวัฒน์มาจากเมืองไทยและประเทศเพื่อนบ้าน อาทิเช่น เขมร ลาว พม่า ชนเผ่าม้ง ท่านคิดค่ารักษาพยาบาลในราคาที่ไม่แพง หรือบางครั้งไม่คิดค่ารักษาเลย รวมถึงท่านได้รักษาพระสงฆ์ที่อาพาธ รวมไปจนถึงคนไข้ที่มีสถานภาพขัดสนทางการเงินอีกเป็นจำนวนมาก ในระหว่างที่คุณหมอสุวัฒน์ยังมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นคนมีบุคลิกและอุปนิสัยใจดี มีเมตตา ร่าเริง สนุกสนาน รักการกีฬา ร้องเพลงและเต้นรำ ท่านมักจะพูดจาเป็นกันเองและติดตลกกับครอบครัว แม้กระทั่งคนไข้และคนรอบข้างอยู่สม่ำเสมอ เพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขและสนุกสนาน ในกิจกรรมด้านต่างๆ ที่คุณหมอสุวัฒน์ได้เข้าร่วมเพื่ออุทิศแรงกาย แรงใจ และทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อช่วยเหลือและสร้างคุณประโยชน์ในด้านต่างๆ ให้แก่ชุมชนคนไทยที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาและในประเทศไทย อาทิเช่น เขียนบทความในคอลัมน์ชื่อ แก่ เจ็บ ตาย ในหนังสือพิมพ์เสรีชัยรายสัปดาห์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่คนไทยในอเมริกาได้มีความรู้ ความเข้าใจในโรคต่างๆ รวมถึงการดูแลรักษาตนเองเบื้องต้น เป็นเวลานานถึง สิบเจ็ด ปี คุณหมอสุวัฒน์ได้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาแห่งแคลิฟอร์เนีย ในปีคริสต์ศักราช สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ประธานคณะกรรมการอำนวยการสมาคมนิสิตเก่าจุฬาปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบเอ็ด ตัวอย่างผลงานเด่นๆที่ท่านได้ทำงานร่วมกับสมาคมนิสิตเก่าจุฬาอาทิเช่น ตีพิมพ์หนังสือสุขสบายอย่างวัยทอง และหนังสือแก่เจ็บตาย ซึ่งท่านได้รวบรวมเรียบเรียงและดัดแปลงบทความต่างๆ จากคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์เสรีชัยที่ท่านได้เคยเขียนไว้ และจัดพิมพ์ด้วยทุนทรัพย์ส่วนตัวในปีคริสต์ศักราช สองพันแปด เพื่อจัดจำหน่ายและนำเงินรายได้ โดยไม่หักค่าใช้จ่ายไปบริจาคให้แก่หลายๆมูลนิธิ อาทิเช่น มูลนิธิเด็กกำพร้า มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม มูลนิธิคริสเตียนเพื่อเด็กพิการในประเทศไทยเป็นต้น ในด้านพุทธศาสนา คุณหมอสุวัฒน์ มุ่งจรรโลงพระพุทธศาสนาให้อยู่ควบคู่กับชุมชนไทยในสหรัฐอเมริกา โดยการบริจาคเงินให้วัดต่างๆอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในปีคริสต์ศักราช สองพันหนึ่ง ท่านเป็นผู้นำหาทุนบริจาคเพื่อจัดซื้อจัดสร้างในงานพิธียกช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ของพระอุโบสถวัดป่าธรรมชาติ เมืองลาพุนเต้ รัฐแคลิฟอร์เนีย คุณหมอสุวัฒน์ได้อัญเชิญพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราช มาประดิษฐานณวัดรัตนปัญญา เมืองวิลโดมา รัฐแคลิฟอร์เนีย เพื่อให้คนไทยได้มาสักการะในโอกาสต่างๆ โดยได้ระดมเงินทุนในนามสมาคมนิสิตเก่าจุฬาแห่งแคลิฟอร์เนีย และจัดพิธีฉลองสมโภชพระบรมราชานุสาวรีย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณหมอสุวัฒน์ร่วมกิจกรรมกับสมาคมพยาบาลแห่งประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างสม่ำเสมอ โดยการช่วยตรวจรักษาและให้คำปรึกษาผู้ป่วยฟรีทุกครั้งที่ทางสมาคมมีการออกหน่วยตามชุมชนไทยในที่ต่างๆ ท่านยังได้ใช้สิทธิ์แสดงความคิดเห็นโดยเสรีภาพตามวิถีทางของระบอบประชาธิปไตย โดยเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองกับ แพช USA ซึ่งท่านได้บริจาคทุนทรัพย์ส่วนตัว และให้บริการตรวจรักษาฟรีกับชุมชนไทยที่มาเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมือง และเนื่องจากคุณงามความดีที่คุณหมอสุวัฒน์ได้ทำมาในตลอดชีวิต ท่านได้มีโอกาสเข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่ง เหรียญทองดิเรกคุณาภรณ์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีอักษรย่อว่า รอ ท พ ซึ่งถือเป็นเกียรติภูมิสูงสุด ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวาระสุดท้ายของคุณหมอสุวัฒน์ ท่านได้ป่วยจากอาการเส้นเลือดในสมองแตก ในเดือนธันวาคม ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นสาเหตุทำให้ท่านป่วยเป็นอัมพาต เป็นเวลากว่า ห้า ปี และได้ถึงแก่กรรมอย่างสงบที่บ้านพัก เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง รวมสิริอายุ แปดสิบสาม ปี